สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่ฟาร์มแกะนะครับ อามาโซยามามิสึนะครับเขาเป็นบรรยากาศที่ เป็นคาเฟ่บนยอดดอยนะครับ บนยอดดอยที่ เราไม่ต้องไกลไปไกลถึงแม่สรวยก็ได้นะครับ น้องแกะก็จะ มาทักทาย นะ พ่อแม่พี่น้องนะครับนักท่องเที่ยวทุกคนที่มาเที่ยวนะครับ น่ารักครับ นี่บรรยากาศร้านคาเฟ่บนยอดดอยในตัวเมือง จังหวัดเชียงรายนะครับ นี่ทุกคน นี่บรรยากาศ น้องแกะนะครับ โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ วิวก็สวยนะครับ เดี๋ยวไปดูน้องแกะใกล้ๆฮะ เนี่ย โอ้โห น่ารักครับน้องแกะน่ารักมาต้อนรับมากินหญ้าที่หน้าร้านคาเฟ่เลยครับ สวย บรรยากาศดีครับ ใครเคยมาบ้างนะเม้นต์มาบอกด้วยแล้วกันนะครับ นะ เป็นบรรยากาศที่ ดีมากๆนะครับ แกก็เดินไปกินหญ้าต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับใครดูคลิปนี้แล้วครับ ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดู มุมสวยๆนะครับกับน้องแกะ ร้านคาเฟ่บนยอดดอยในเมืองนะครับ ไปเดินไปเรื่อยๆนะครับ ตาม ทุ่งหญ้าต่างๆ นี่ นักเที่ยวก็ซื้ออาหารมา ถ่ายกับน้องแกะนะครับ ก็มาทักทาย ไปดูโซนนี้บ้างนะครับ ตัวนี้ ส่วนนี้ น่ารักมากเลย เนี่ย ใกล้ๆกับน้ำริมกกเลยครับ เราก็นั่งพักผ่อน มาเที่ยวก็ถ่ายรูปกับน้องแกะนี่แหละ ใครเคยมาแล้วเม้นบอกด้วยแล้วกันนะ <laughs> ถ่ายมาอวดด้วย นะครับ เพราะคาเฟ่นี้เปิดได้ประมาณยังไม่ถึงปีนะครับเปิดต้นปีแล้ว นะครับมกรานะครับที่ผ่านมานะครับ แต่ชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยนะฮะบรรยากาศ ที่ เราไม่ต้องไปไกลถึง บนยอดดอย นะถ้าใครอยู่ในเมืองก็มาในเมืองนี่เลยนะครับ นี่คือบรรยากาศ เนี่ยน้องแกะก็เดินกล้าเดินผ่านเราไปมาอย่างเงี้ยฮะ นี่ฮะทุกคน บรรยากาศ นี่บรรยากาศดีจริงๆครับ ตอนนี้น้องแกะก็เดินตามไป แต่ผมอยากให้ดูคาเฟ่ตรงนี้นะครับ นะทุกคนได้ดู วันนี้ก็อากาศดีด้วยนะครับ ท้องฟ้าเมฆสวยด้วยนะครับ ชอบมุมนี้มากเลย ที่น้องเที่ยวถ่ายนั่นแหละ มันสวยดีนะครับ ตอนนี้น้องแกะน่าจะเดิน ไปพักแล้วนะครับ ก็จะมีบ้านกระท่อมอยู่ตรงนู้นนะครับ เป็นของน้องแกะนะครับ อันนี้คือบึงกว้างๆร้านคาเฟ่ อาบอนโซยามามิสึนะครับ มุมรอบๆมีหลากหลายมุมหลากหลายโซนให้เราได้ ถ่ายวิวสวยๆนะครับ บนยอดดอยติดริมน้ำกกเชียงรายในตัวเมืองเชียงรายนะครับ ก็มาเที่ยวกันได้นะฮะทุกคน วิวบรรยากาศดี โอเคก็ถ่ายประมาณนี้แล้วกันนะฮะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับทุกคน